สวัสดีนะครับ คือ ผมซื้อคีย์บอร์ดมาเป็น Nubwo รุ่น เอ็น เค สี่สิบห้า อ่าฮะ เอ็น เค สี่สิบห้า คือตัวนี้ นี่ เอ็น เค สี่สิบห้า นะ แต่ฟังก์ชันไฟผมมันไม่เหมือนกับ เอ็น เค สี่สิบห้า ตัวอื่นที่เขารีวิวกันใน YouTube ฟังก์ชันไฟผมมันดันไปเหมือนกับ เอ็น เค ห้าสิบห้า อ่า ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันไฟ ฟังก์ชันที่หนึ่งนะ ของ เอ็น เค สี่สิบห้า จะเป็นการ blinking สีรุ้ง แต่ของผมฟังก์ชันที่หนึ่งอ่า เป็นไฟแบบ wave อ่า ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ฟังก์ชันที่สองของเขาก็จะเป็นไฟวิ่งจากซ้ายไปขวา แต่ฟังก์ชันที่สองของผมเป็นไฟกระพริบสลับสี ปรับช้าเร็วได้ นะซึ่งมันก็ไปเหมือนกับ เอ็น เค ห้าสิบห้า ฟังก์ชันที่สาม อ่า เป็น blinking ทีละสีทั้งหมด อ่า ไปเรื่อยๆ นะครับ ฟังก์ชันที่สี่ อ่า เป็นไฟวิ่งจากซ้ายไปขวา มีแค่สามสี ซึ่งของเขาที่รีวิวกันจะเป็นไฟแบบตั้งเองผู้ใช้ตั้งเองนะครับ วิ่งจากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายได้ของผม ซึ่งมันไม่เหมือนกับคีย์บอร์ดตัวที่เขารีวิวกันนะครับ ฟังก์ชันที่ห้า อ่า เป็นไฟติดเอง เปลี่ยนสีได้ ซึ่งถ้าเป็นตัว เอ็น เค สี่สิบห้า ที่รีวิวกันจริงๆ จะเป็นไฟสลับ สลับสี อ่า ฟังก์ชันที่หก อ่า คือเป็นไฟวิ่งจากข้างเข้ามากลาง หรือวิ่งจากกลางออกไปข้าง อ่า ซึ่งก็ไม่เหมือนอีกของเขาจะเป็นไฟติดค้างทั้งแผง แบบฟังก์ชันที่ห้า อ่า แล้วก็ฟังก์ชันที่เจ็ด อ่า ฟังก์ชันที่เจ็ดนี้เป็นการตั้งค่าผู้ใช้ ผู้ใช้ตั้งค่าเอง ปึ๊บ อ่า คือ อยากได้แบบไหน อ่า อย่างเงี้ย อ่า นะครับ ฟังก์ชันที่แปด คือการกด ส่วนฟังก์ชันที่เก้า อ่า คือฟังก์ชันเสียง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันของ NK ห้าสิบห้า ที่เขารีวิวกันใน YouTube แต่ของผมเนี่ย มันเป็นตัว NK สี่สิบห้า ผมก็ไม่เข้าใจว่าฟังก์ชันผมมัน มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่า เป็นของปลอม เซินเจิ้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ